มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า ที่จะหาในหนังสือ
สวัสดีค่ะเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะกลับมาเติมเต็มโลกแห่งความรู้ของคุณไปกับการอ่านในรายการ Book Variety ค่ะรายการที่จะทำให้หนังสือหนึ่งเล่มมีคุณค่าสำหรับชีวิตของคุณค่ะและวันนี้นะคะดิฉันจะหยิบหนังสือเล่มไหนมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างก็ติดตามกันได้ในช่วง Book Guide นะคะแต่ที่แน่ๆก็คือน่าสนใจทุกเล่มอย่างแน่นอนค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย C1 Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
มาเริ่มกันที่นิตยสารก่อนเลยนะคะฉบับแรกที่หยิบมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะคาซาวิว่านะคะนิตยสารที่รวบรวมไอเดียเจ๋งๆที่เกี่ยวข้องกับการตกแต่งและปรับปรุงบ้านของคุณให้ดูทันสมัยขึ้นค่ะ
คาซาวิว่าฉบับนี้ยังคงอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวของไอเดียการตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์ที่ทันสมัย เริ่มกันที่คอลัมน์ Renovation Ideas Renovate บ้านเก่าให้เข้าท่ากับเทคนิค 13 ข้อที่จะทำให้บ้านของคุณแลดูไม่เก่าอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเฟอร์นิเจอร์เก่าผสมผสานกับของใหม่ การจัดระเบียง การสร้าง story ทำให้บ้านมีเรื่องราว การใช้ประโยชน์ของพื้นที่แบบมีสีสัน การเลือกโทนสี การตกแต่งบ้านในมุมต่างๆด้วยศิลปะสมัยใหม่ เล่มนี้มีไอเดียดีๆมาแนะนำคุณอย่างครบครันเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่กฎทองของการปรับปรุงบ้านให้น่าอยู่กันบ้างนะคะ ในฉบับนี้ก็ได้นำเสนอไอเดียง่ายๆไว้ให้คุณผู้อ่านลองปฏิบัติกันดูค่ะ เช่น ต้องรู้จักวางแผน กำหนดงบประมาณ รีไซเคิลเฟอร์นิเจอร์ของเก่าให้ดูใหม่ ใช้วิธีธรรมชาติรักโลกในการตกแต่งห้องน้ำ เลือกสีที่สดใสในการทาผนังห้องเป็นต้นค่ะ ปิดท้ายกันด้วยการเปลี่ยนแปลงทาวน์เฮาส์2ชั้นธรรมดาเป็นบ้านทรงกล่องที่สวยงามเรียบง่ายของคุณผ่านพบสารตินัน โดยถูกปรับแต่งสไตล์ผสมผสานจากความชอบส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นพื้น ผนัง เพดาน และเฟอร์นิเจอร์ ที่นำมาใช้ร่วมกันได้อย่างมีศิลปะลงตัว สวยงาม น่าอยู่มากๆทีเดียวค่ะ
จากเรื่องราวของการตกแต่งบ้านนะคะมาถึงนิตยสารสำหรับสุภาพบุรุษกันบ้างค่ะนิตยสารฉบับนี้ค่ะ Glow ซึ่งได้รวบรวมเรื่องราวของคนดังและก็แฟชั่นสมัยใหม่มานำเสนอไว้มากมายทีเดียวค่ะ
เริ่มกันที่ไฮไลท์ของเล่มนี้กันเลยค่ะ กับการถ่ายแฟชั่นของหนุ่มหล่อขั้นเทพ โดมปกรณ์ลำ ที่ว่าโพสท่าวาดลวดลายเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆในเล่มนี้ พร้อมบทสัมภาษณ์เรื่องราวส่วนตัวในคอลัมน์ Models Talk ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งหล่อทั้งเท่ดูดี จนคนอ่านแทบใจละลายสลายไปกับสายลมกันเลยล่ะค่ะมาต่อกันที่ accessory ชิ้นโปรดที่คู่กับชายหนุ่มกันบ้างนะคะ นั่นก็คือนาฬิกาค่ะ ในฉบับนี้ขอเสนอนาฬิกาแบบสปอร์ตของ Rolex ที่ต้องขอบอกเลยนะคะว่า ในช่วงหลังๆนี้ฮอตฮิตมาแรงแซงทางโค้งยี่ห้ออื่นๆอย่างเห็นได้ชัด อาจจะเป็นเพราะว่ายี่ห้อนี้เป็นที่นิยมในหมู่ดาราคนดังหลายคน จึงทำให้กลายเป็นที่นิยมอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวฉบับนี้จึงขอหยิบยกมาให้ผู้อ่านได้ทำความรู้จักกับแบรนด์ดังแบรนด์นี้กันค่ะ ปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของคนดังในเล่ม กับพิธีกรจอมฮาทะเลนและมีจุดเด่นเป็นของตัวเอง จนเป็นที่น่าจดจำอย่างนิติชัยชิตาธรหรือป๋อมแปม พิธีกรรายการเทยเที่ยวไทย ทางแบงค์ชาแนลในคอลัมน์ Born to Be ค่ะ กับบทสัมภาษณ์ที่จะมาล้วงลึกถึงตัวตนของป๋อมแปม และความสุขกับงานที่ทำว่ามีแนวคิดหรือคติในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้าง ก็ติดตามหาอ่านกันได้ในฉบับนี้เลยค่ะ และยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าพลาดฉบับนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาที่น่าสนใจของนิตยสารทั้ง2ฉบับ2สไตล์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะใครที่สนใจเรื่องการตกแต่งบ้านก็ต้องคาซาวิว่านะคะส่วนชายหนุ่มที่ต้องการไลฟ์สไตล์ใหม่ๆให้กับตัวเองก็ห้ามพลาดโกลฉบับนี้รับรองว่าถูกใจคุณแน่นอนค่ะมาต่อกันที่หนังสือน่าอ่านออกใหม่ในสัปดาห์นี้บ้างนะคะหนังสือเล่มแรกที่หยิบมาฝากคุณผู้ชมค่ะยังมีแสงสว่างบนเส้นทางชีวิตเสมอค่ะหนังสือที่บอกกับเราว่าศรัทธาคือการเชื่อสิ่งที่เรามองไม่เห็นและผลจากการศรัทธาคือการได้เห็นในสิ่งที่เราเชื่อค่ะเล่มนี้เขียนโดยปูปลุงค่ะ
ยังมีแสงสว่างบนเส้นทางชีวิตเสมอ หนังสือที่ผู้เขียนได้นำประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรม รวมถึงการเรียนรู้ในสนามชีวิต ที่ตกตะกอนเป็นความเข้าใจ มาถ่ายทอดไว้ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งรับรองได้เลยว่าผู้อ่านจะได้ซาบซึ้งกับเนื้อหาของหัวใจ และความรู้สึกแห่งความสุขอย่างแน่นอน ไม่มีเรื่องไหนหรอกค่ะที่เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ เป็นทัศนคติที่ผู้เขียนค่อนข้างเชื่อ และมั่นใจมากๆกับสำนวนนี้เพราะชีวิตคือความมหัศจรรย์ โดยเฉพาะในวันที่เราถึงจุดที่แย่ที่สุด วันนั้นเราจะพบทางออกที่ดีที่สุดเสมอ คุณจะได้ข้อคิดดีๆ เพื่อทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตอย่างมากมายจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทั้งการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ในวันที่ท้อแท้ การเอาชนะความรู้สึกของตัวเอง การเอาชนะความอ่อนแอ และการหาคำตอบที่ดีที่สุดให้ตัวเองในวันที่เราท้อแท้ หนังสือเล่มนี้มีนิยามและคำตอบดีๆรอคุณอยู่ เพราะการที่คุณได้เลือกอ่านหนังสือเล่มนี้ ทั้งๆที่มีหนังสืออีกมากมายหลายพันเล่มให้เลือก นั่นแสดงว่าหนังสือเล่มนี้ต้องมีอะไรบางอย่างรอคุณอยู่อย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าการเริ่มต้นใหม่ยังมีแสงสว่างรอคุณอยู่เสมอค่ะ
ถ้าเราจะมองชีวิตเหมือนกับกีฬาฟุตบอลนะคะ เราย่อมมีเวลาครึ่งหลังสำหรับการแก้ตัวเสมอ และตอนนี้ก็ถึงเวลานั้นแล้วค่ะ ที่เราจะได้กลับมาทบทวนชีวิต หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ค่ะ มาต่อกันที่หนังสือเล่มที่2บ้างนะคะ เล่มนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ชาก้าซูลู ราชาแห่งชนเผ่าค่ะ หนังสือที่เป็นบันทึกประวัติศาสตร์แห่งการสร้างชาติในแอฟริกานะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคอสมอสพิชานค่ะ
ชาก้าซูลู หนังสือที่ได้รวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ของทวีปแอฟริกา นับตั้งแต่การก่อกำเนิดชนเผ่าซูลูผู้ยิ่งใหญ่แห่งการทวีป เรื่องราวของชาก้าและศึกสงครามแห่งการแย่งชิงอำนาจ ที่หนังสือเล่มนี้ได้บอกเล่าไว้อย่างละเอียดค่ะ ชาก้ามหาราชผู้ยิ่งใหญ่ของแอฟริกา ผู้เป็นอัจฉริยะ ใช้เลือดล้างแผ่นดินเพื่อสร้างอาณาจักร จนกลายมาเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งซูลู วีรบุรุษที่ชาวแอฟริกาใต้ยกย่องสรรเสริญมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้เขียนได้ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันน่าสนใจมากมายของแอฟริกา เพราะนอกจากจะเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพที่น่าติดตาม หนังสือเล่มนี้จะให้คำตอบเชิงประวัติศาสตร์กับคุณผู้อ่านได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากผู้อ่านจะได้อ่านเรื่องราวของชาก้าแล้ว ยังได้รับรู้เรื่องวัฒนธรรม ความเชื่อ และวิถีชีวิตของชาวแอฟริกันสมัยก่อนด้วย รับรองได้ว่าหนังสือเล่มนี้สามารถตอบโจทย์คนอ่านได้อย่างสนุกเกินคำบรรยายเลยล่ะค่ะ เพราะนี่คือเรื่องราวชีวิตจริงทางประวัติศาสตร์ ที่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ กับบุคคลที่ชื่อว่าชาก้าวีรบุรุษของชาวซูลูนั่นเองค่ะ
มาถึงหนังสือเล่มสุดท้ายที่นำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ ความลับอยู่ในหัวค่ะ หลักคิดที่จะพลิกชีวิตคุณสู่ความสำเร็จนะคะ เล่มนี้เขียนโดยดร.ไพโรจน์สุขจันทร์เจ้าของธุรกิจอสังหาพันล้านค่ะ
ความลับอยู่ในหัว หนังสือที่ผู้เขียนตั้งใจมีส่วนร่วมผลักดันศรัทธาให้คนในสังคม เดินไปสู่ความสำเร็จ ด้วยความไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เพราะชีวิตจริงของผู้เขียนเองก็มาจากครอบครัวที่ยากจน ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครรู้จัก แต่วันนี้เขาพิสูจน์ให้สังคมเห็นแล้วว่า หากเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ยอมแพ้กับปัญหา เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน จากลูกชาวนากลายเป็นมหาเศรษฐี เขาทำได้อย่างไร มีแนวคิดอะไร เคล็ดลับอยู่ที่ไหน หนังสือเล่มนี้มีคำตอบดีๆรอคุณอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเรียน หนทางสู่ความสำเร็จ ความกล้า ความท้าทายที่จะเปลี่ยนแปลง มุมมอง ความคิด และกล้าที่จะลงมือทำ พร้อมสูตรลับของความรวยจากแนวคิดของผู้เขียนมีอะไรบ้าง ก็หาอ่านได้จากเล่มนี้เลยค่ะ เพราะบางทีความสำเร็จอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่โอกาส หากแต่เกิดจากมุมคิดที่คนเรามักจะพูดกันบ่อยๆว่า ต้องกล้าคิดและต้องกล้าลงมือทำทันที ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด นี่คือความลับที่อยู่ในหัวของไพโรจน์สุขจันทร์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระความรู้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ละเล่มก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะคะ ใครสนใจเล่มไหนก็สามารถไปหามาอ่านกันได้ค่ะ ก็เชิญกันที่ SE-ED Book Center ทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะคะสำหรับช่วงหน้านะคะดิฉันมีรหัสลับค่ะ เทคนิคสุดยอดสู่การเดินทางสู่เงินล้านนะคะ จะน่าสนใจอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่
ทุกจินตนาการและแรงบันดาลใจเป็นจริง และเกิดขึ้นได้ด้วยการอ่าน ที่ SE-ED Book Center เราคือคลังความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมเป็นแหล่งสร้างเสริมจินตนาการ ค้นหาแรงบันดาลใจ สร้างประสบการณ์ใหม่ และความรู้หลากหลายรอบด้าน ให้กับนักอ่านทุกเพศทุกวัย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นสะพานเชื่อมต่อโอกาส ให้คนไทยเข้าถึงหนังสือและความรู้ได้ง่าย สะดวก และเท่าเทียมกันทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ใกล้ร้านเล็ก หรือร้านใหญ่ ก็สามารถหาหนังสือและสินค้าที่ต้องการได้หลากหลาย ครบถ้วน รวดเร็วทันใจ ด้วยบริการสั่งจองออนไลน์ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของ SE-ED Book Center เราขอเป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นในการก้าวสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคน คิดถึงหนังสือ คิดถึง SE-ED Book Center
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 10%เมื่อซื้อหนังสือสำนักพิมพ์ที่ร่วมรายการ ที่ร้าน C1 Book Center ทุกสาขา วันนี้ถึง 31 มีนาคมศกหน้า พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS
อุ่นใจมาแจกทองแล้ว
ทอง
อุ่นใจ
ปีที่ 4 แล้ว ลุ้นทองทั่วไทยกับ AIS ทุกวันทุกเดือนทุกจังหวัด พร้อมของรางวัลกว่า 25 ล้านบาท กดดอกจัน 544 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี ถึง 31 ตุลาคมนี้
เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตา สบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Book Variety ค่ะ กับช่วง Book Focus นะคะ
ที่จะหาใน
อย่างที่ดิฉันได้เกริ่นกับคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ตอนต้นค่ะ
หนัง
ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปไขรหัสลับกับการมีเงินล้านอย่างมืออาชีพนะคะ กับเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ไขรหัสลับขุมทรัพย์เงินล้าน ซึ่งเขียนโดยสุวิจักขณ์ ศรีอาริค่ะ
ไขรหัสลับขุมทรัพย์เงินล้าน วิธีการที่จะทำให้คุณหาเงินล้านก้อนแรกได้จริง จากความลับของผู้เขียนที่หลายคนยังไม่รู้ เพราะหนังสือเล่มนี้จะเป็นทางออกที่สวยงามสำหรับการตอบโจทย์ในการสร้างเงินก้อนหนึ่งก่อนที่จะนำมาลงทุนเพื่อความสำเร็จ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำได้แบบนั้น แต่เรื่องราวเหล่านี้ผู้เขียนได้ผ่านบททดสอบลงมือทำจริง จนประสบความสำเร็จมาแล้ว และนำมาถ่ายทอดเรื่องราว แชร์ประสบการณ์ดีๆแก่ผู้อ่าน ที่ต้องการประสบความสำเร็จเช่นกัน หนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่สามารถทำให้คุณกล้าที่จะก้าวเข้าสู่จุดพลิกผันของชีวิตอันยิ่งใหญ่ และเดินทางสู่เส้นทางมหาเศรษฐี อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้หากคุณไม่ได้ลงมือทำ อย่าพูดว่าเดี๋ยว เพราะคำนี้มันจะนำความล้มเหลวมาสู่คุณ จงใช้ความกล้าที่มีเป็นแรงบันดาลใจ แล้วคุณจะรู้ว่าการมีเงินล้านไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดค่ะ
และวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวและไขรหัสลับกับการมีเงินล้านกับผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไขรหัสลับขุมทรัพย์เงินล้านค่ะ คุณสุวิจักขณ์ ศรีอาริค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตเรียกคุณเกมแล้วกันนะคะจะได้สั้นนิดนึงค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องถามคุณเกมอย่างนี้ค่ะว่าอะไรคะที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ
ถ้าถามถึงแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือจุดประสงค์ของการที่ อยากจะเขียนหนังสือขึ้นมาเนี่ย คือ ตอนนั้นผมขับรถไปเชียงใหม่กับเพื่อน
ค่ะ
แล้วก็
นานหรือยังคะตอนนั้นเนี่ย สักปีหนึ่งหรือ
ก็ ไม่ถึงปีดี
เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา
ไม่ถึงปีครับสักครึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเราก็เหมือนว่าจากที่เราไม่มีอะไรเนี่ยก็คือเราก็ สร้างขึ้นมาได้
ค่ะ
พอสร้างขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เวลาไปสัมมนาไปอบรมเนี่ยผมจะเข้าบ่อย
ค่ะ
ทางวิทยาทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาเห็นมีความสามารถก็ให้ไปบรรยาย
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็มันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันก็น่าจะเอาสิ่งนี้ถ่ายทอด ก็เลยว่า
อืม
ถ้าเกิดเราช่วยคนอื่นหลุดพ้นเนี่ย
ค่ะ
มัน เป็นอะไรที่เราชอบ
ค่ะ
อยากให้คนอื่นเนี่ยหลุดจากตรงนี้จากหลุมดำที่ผมเขียนในหนังสือนั่นก็คือบางคนชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเกิด
อืม
มันไม่มีอะไรมาเปลี่ยนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาใช้ชีวิตตามปกติมันอาจจะไม่มีอะไรมาทำให้เขาฉุกคิดและเปลี่ยนชีวิตได้
อืม
ก็เลยอยากจะเอาตรงนี้ช่วย
อืม
ให้เขาสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นและประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเกมบอกนะคะบอกว่าจากที่ไม่มีอะไร
ครับ
อันนี้เนี่ยคงจะต้องมีอะไรแล้วล่ะค่ะอยากจะให้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะว่าก่อนหน้านั้นชีวิตของคุณเกมเป็นยังไง
ใช่ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนว่าพื้นฐานของตัวเองพื้นฐานของชีวิตเนี่ยคือผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะดีกว่า คือถ้าเกิด
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยผมยังจนอยู่เลย
ค่ะ
ยังขี่มอไซค์เมื่อ3
อืม
ปีที่แล้วผมยังขี่มอไซค์ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนี่ยผมยังอยู่ห้องสังกะสีแคมป์คนงาน
ค่ะ อา อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็คือเหมือนว่าจากจุดนั้นมาเนี่ยมันทำให้เราเห็น ทุกจังหวะชีวิตทำให้เราเห็นว่าจากระดับมันล่างๆขึ้นมา
อืม
จนถึงระดับบริหารเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันมาก
อืมค่ะในหนังสือเล่มนี้นะคะไขรหัสลับขุมทรัพย์เงินล้านเนี่ยคุณเกมยังได้พูดถึงคุณสมบัติของคนจนที่ทำยังไงยังไงไอ้คุณสมบัตินี้ไม่มีทางทำให้คุณรวยได้ คุณสมบัติที่ว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
มันมีเยอะมันมี19ข้อผมเขียนไปนะ
ค่ะเอาแบบคร่าวๆรวมๆแล้วกันค่ะ
เอารวมๆนะครับเด่นๆเลยก็คือ
ค่ะ
ขี้เกียจอ่าน
อืม
ชัดมาก คือผมสังเกตลูกน้องของผม
ค่ะ
สังเกตคนรอบข้าง ทุกคนขี้เกียจอ่าน
อืม
คนจนขี้เกียจอ่าน
ค่ะ
หนึ่งและการอ่านเนี่ยมันเป็นการ inception คือการฝังข้อมูลใหม่
ค่ะ
เหมือนว่าหัวสมองเนี่ยตั้งแต่เด็กเก็บอะไรมาก็ไม่รู้คุณต้อง
อืม
format มันใหม่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์คุณต้อง
ค่ะ
format หัวสมองใหม่
อืม
ล้างใหม่เอาข้อมูลที่ถูกต้องเข้าไป
ค่ะ
ถ้าเกิดข้อมูลยังไม่ถูกเนี่ย
อืม
การตัดสินใจความคิดทุกอย่างผิดหมด
อา
นั่นคือพื้นฐานต้องเปลี่ยนที่ข้อมูลก่อนเปลี่ยนข้อมูลนั่นคือ
ค่ะ
input มันเข้าไป
อืม
ใส่มันเข้าไปนั่นคืออ่านนั่นคือสิ่งแรกที่ผมทำก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ผมอ่านให้มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำ ทุกท่าน ที่เป็นมหาเศรษฐีทั้งระดับประเทศระดับโลกทุกคนอ่านหมด
เป็นนักอ่านทั้งนั้น
ใช่ไม่งั้นเขาจะไม่มีโน้ตฮาวจะไม่มีข้อมูลในการบริหารในการทำธุรกิจในการตัดสินใจ
ค่ะ อืม อื ม
ครับ
ค่ะอันนี้คือคุณสมบัติแรกนะคะเป็นนักอ่าน
อีกสักสอง อย่างนั่นก็คือ
ค่ะ
คนจนขี้เกียจอ่านละ อันที่สองที่เห็นชัดๆตามมาก็คือไม่กล้า
อื
ไม่กล้า
กลัวไปหมด
ก็คือกลัวคืออย่างลักษณะเนี้ยก็คือเพื่อนบอกว่า ผมมีแล้วความกล้าคือเพื่อนผมเรียนปริญญาโทด้วยกันผมมีความกล้าเอ๊ะผมแตกต่างจากคุณเกมยังไงผมก็มีนะความกล้าผมก็มีคุณสมบัติ5ข้อที่เขียนผมก็มีหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ผมขาดเงินทุน
ค่ะ
นั่นคือการคิด ในลักษณะฝั่งของเขา
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าชี้ให้เขาเห็นว่า5 ข้อบอกมีเนี่ย
อืม
ความกล้าเนี่ย บอกว่ามีเงินทุนผมก็ถามว่ามีรถไหม
ค่ะ
บอกมีก็ขายเอามาตั้งบริษัทดิ
ค่ะ
อ้าว เขาก็อึ้ง
ค่ะ
อ้าวผมก็ทำมาแล้ว
อืม
แสดงว่าความกล้าเนี่ยคุณเทียบกับอะไร
ยังไม่พอนะเนี่ย
คุณเทียบกับอะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือคุณจะเทียบกับคนอื่นหรือว่าไบแอดคิดเอาเองเพราะฉะนั้นคือคุณต้องมีตัวเทียบว่าความกล้าคุณอยู่ระดับไหน
อืม ค่ะ
บังเอิญมันไม่มีขีดมาวัดพลังงาน
ค่ะ
ครับคนจนไม่ค่อยมีสติเพราะไม่มีนะขี้ลืม
ค่ะ
สติก็คือการที่ว่า จิตต้องเข้าใจคำว่าจิตก่อนจิตนี้ก็คือมันเป็นตัวรู้พลังงานรู้
ค่ะ
มันผุดขึ้นมารับตามประสาทสัมผัสทั้ง5ของร่างกายพอผุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดสติมันมาเนี่ยมันระลึกปุ๊บเนี่ยจิตมันจะไปจับกับดวงเก่า
อืมค่ะ
ที่มันเกิดก่อนหน้า
อืม
นั่นคือสภาวะของสิ่งที่ผมเห็นนะนี่คือสภาวะเขาเรียกว่าสติ
อืม ค่ะ
จิตมันจับกับจิตแล้วมันจะเห็นอ้อทำไอ้นี่อยู่แต่บังเอิญถ้าเกิดคนมนุษย์มันจะหลับไหล
อืม ค่ะ
บางครั้งเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีไม่เคยตื่นขึ้นมารู้ตัว
อืม ค่ะ
พอจิตมันจับกับจิตแล้วเนี่ยพอมันรู้ตัวเนี่ยมันก็จะวางแผนจะไม่ขี้ลืม
อืม
คนก็คือคนจนส่วนใหญ่ก็คือจะขี้ลืม
ค่ะ
วางแผนคือไหลไปกับปัญหา
เพราะไม่มีการวางแผนไม่มีสติ
ใช่ อย่าเลือกทำในสิ่งที่รัก
ค่ะ
ก็คือหลายคนจะทำในสิ่งที่รัก
โอ้โหนี่ผิดจากสิ่งที่เราทราบกันมาเลยนะคะ
ครับคือปัญหาตรงนี้คือมันจะขัดกันนิดนึงเพราะอะไรบางครั้งในสิ่งที่รักมันไม่ได้ทำให้เรารวย
ค่ะ อืม
ก็คือผมอยากฟันตรงๆว่าถ้าเกิดเราบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เรารักมันอาจจะไม่ทำให้เรารวยถึงดันทุรังไปเนี่ยมันไม่มีเส้นทางเดินยังไงก็ไม่ถึงเป้าหมายหยุดออกมาถอนตัวออกมามองภาพรวม
ค่ะ อืมอืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็คือทำอะไรแล้วที่มันประสบความสำเร็จนั่นคือมองดีมานให้ออก
อืม ค่ะ อืม
พอมองดีมานออกปุ๊บเนี่ยไปทำให้ใจให้รักสิ่งนั้น
อ่า
ก็คือรักสิ่งนั้น
ค่ะ
นั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จรักในสิ่งที่ทำให้มันประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรารักก่อนแล้วเมื่อกี้ผมทำเงี้ยเขาได้ตินขายก็จะทำอันเนี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเส้นทางมันไม่ไปถึงแน่นอนเนี่ย
อืม
ทำไปก็ไม่ถึงเป้าหมายครับ
ค่ะ เท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะจะได้เคล็ดลับความสำเร็จจากคุณเกมเนี่ย2ข้อแล้วก็คืออย่ากลัวแล้วก็
ครับ
ไม่ต้องทำในสิ่งที่รักถ้าสิ่งที่รักนั้นไม่นำพาคุณไปสู่ความรวยหรือเป้าหมายในชีวิตที่คุณตั้งเอาไว้ในหนังสือนะคะคุณเกมเขียนไว้บอกว่าความสำเร็จไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนหัดต้องขยายความแล้วล่ะค่ะตรงนี้
ต้องขยายความใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือ มันไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่จิตใจอ่อนหัดจริงๆคือบางครั้งบางคนอยากจะรวยนั่นก็คือความคิด
อืม ค่ะ
แต่จะให้เกิดเป็นรูปธรรมเนี่ย ทุกท่านที่ทำธุรกิจมาเนี่ย
อืม
มันบอกว่า ผมจะหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้
ค่ะ
เมื่อคุณเจอปัญหาเป็นยังไงไปไม่รอดจัดการกับมันไม่ได้ควบคุมตัวเองไว้อยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดจิตใจคุณอ่อนหัดโอ้ยเจอแค่นี้แล้วมันท้อเจอแค่นี้แล้วมันถอย
ค่ะ
มันไปต่อไม่ได้
อื
คือปิดประตูกลับบ้านคือไม่ต้องทำธุรกิจเพราะฉะนั้นก็คือปัญหาถ้าเรายังไม่ลงมือทำเราจะไม่เห็น
ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงวางแผนมันดีมากทำไปเดี๋ยวก็เจอ
ถ้าคุณแบบว่าไม่เข้มแข็งจิตใจไม่เข้มแข็งนี่ก็จะลำบากเหมือนกันนะคะอันนี้คือคำว่าไม่มีที่ว่างสำหรับคนอ่อนหัดนะคะคุณผู้ชมคราวนี้เรามาถึงกุญแจ4ดอกบ้างค่ะซึ่งคุณเกมน่าจะได้บอกไปบ้างแล้วอยากจะให้คุณเกมช่วยย้ำอีกสักครั้งหนึ่งค่ะก่อนจะจบรายการนะคะค่ะ
ครับ ไม่เข้มแข็ง ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ไอ้กุญแจสี่ดอกเนี่ยข้อแรกเนี่ยนี่แหละอ่าน ข้อแรกนั่นก็คือต้องอ่านให้มาก
ค่ะ
เพื่อเปลี่ยนไอ้สิ่งที่ผิดเขาเรียกว่าอวิชชาเนี่ยออกไปให้เยอะ เอาข้อมูลที่มันถูกต้องเข้ามาก่อนไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
ต้องคิดแบบนี้
ใช่
ค่ะ
มันเป็นตัวผลักดันเลย ก็คือเราเชื่อมั่นตัวเอง
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเราไม่คิดการกระทำมันไม่เกิด พอเราคิดว่าเราไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ยมันก็เริ่มวางแผนที่จะทำแล้วเพราะฉะนั้นคือต้องคิดว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
ค่ะ
ครับ แล้วก็
ทีนี้กุญแจดอกที่3
ต่อมาก็คือ ห้ามเดี่ยว
ห้ามเดี๋ยวห้ามผัดวันประกันพรุ่ง
คนส่วนใหญ่จะเดี่ยว ใช่ครับคนส่วนใหญ่จะเดี่ยวก็คือผมเห็นเยอะมากคือเอาไว้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนค่ะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำต้องเปลี่ยนแต่กุญแจดอกสุดท้ายนั่นก็คือควบคุมตัวเอง
ก็คือน่าจะไป
ควบคุมจิตนี่แหละนั่นคือ
ค่ะ
กุญแจสำคัญทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออกเลยนะ
ค่ะ
บางคนคุมตัวเองไม่ได้ฆ่าตัวตาย นี่แค่เรื่องเดียวนะแล้วปัญหาในโลกมันมีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดคุณควบคุมตัวเองควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้ควบคุมจิตตัวเองไม่ได้
ค่ะ
ควบคุมพลังงานตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมผมบอกปิดประตูเลยไม่ประสบความสำเร็จ
แต่วันนี้คุณเกมนะคะก็ได้ไขรหัสความลับตรงนั้นออกมาแล้วค่ะถือได้ว่าเป็นพื้นฐานของการที่จะนำคุณไปสู่ความร่ำรวยแล้วก้าวการประสบความสำเร็จในชีวิตด้านอื่นๆด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกมสุวิจักขณ์ ศรีอาริเป็นอย่างมากค่ะที่ได้เกียรติมาพูดคุยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เมื่อใดก็ตามนะคะที่คุณสามารถก้าวกระโดดข้ามผ่านความกลัวไปได้ความสำเร็จก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของ Book Variety แล้วค่ะปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อเด็กตั้งคำถาม อย่าด่วนให้คำตอบไปเสียทุกครั้ง แต่ลองตอบกลับไปด้วยคำถามที่ชวนให้เด็กๆต้องคิดหาคำตอบ เพื่อให้เขาได้ฝึกทักษะการคิด และสนุกกับการใช้จินตนาการในการคิดสร้างสรรค์ไปบนเงื่อนไขหรือข้อจำกัดที่มีอยู่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้า